สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สู่คนเด้อ เปิดภาพมาก็เห็นอยู่เฮือนอยู่ซาน มื้อนี้เฮาก็สิพากันไปวัด วันพระใหญ่วันเข้าพรรษา สบายดีป้าลุงลูก กับฝนก็ตก ตก ตก อหลีอหลอพี่น้องเอ้ย ตกแฮงขนาดเลยได้ แต่ตะคืนจนปานนี้ก็ยังตกรินแหย่ๆ อยู่ <laughs> ไปไสนี่สิไปได้บ่นี่ กระจ้องก็บ่ค่อยมี มีอันเดียวนึงเนาะ พู้นแหละ สิพาลงไปทางวัดพู้นแหละ มื้อนี้ก็ลงไปตักบาตรหยาดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนพ่อน้องพลอยใสเพิ่นบ่ทันได้มา อยู่พู้นแหละ เพิ่นถ่ายงานถ่ายหยังพู้นแหละเนาะ สบายดีป้าลุงสวยๆ ลูกเอ้ย อยากไปวัด สบายดีป้าลุงไว้ สบายดีสวยๆ พลอยใสกะตื่นเช้าเนี่ย สบายดีสวยๆ หนุกงามๆ คือดอกบัวนี่ เอ้า อย่าเฮ็ดนั่นนั่นติ อ่ะ สบายดี สบายดี ไว้ บ่ดื้อเด้ เออ หนุกสวยๆ หนุกงามๆ หนุกได้ๆ แม่บอกงามๆ เฮ็ดงามๆ สวัสดีค่ะ สบาย <laughs> เบิ่งเฮ็ดตาพี่น้องเอ้ย นิ้วปี้ก็อยากใส่ บรรยากาศ โอ้ ช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อขนาดพี่น้องเอ้ย ตก ตกขนาดเลย เอาลูกอ่ะ เพิ่นอยากกินขนม ถืกขี้ดินแล้วเด้ค่ะ เป็นลีลอได้ ฝนก็ได้ บ่มีหญ้าเลยเนาะ นี่เฮาก็ได้ของใส่บาตร อาสูตรมาให้แม่หน่อย มีขนมข้าวต้มให้พี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินเนาะ แต่บ้านเฮาก็เข้าพรรษานี่ก็คือกันเนาะ บางคนก็ถวายเทียนผ้าไตรเป็นชุดสังฆทาน เป็นชุดยุกยาแหละพี่น้อง เป็นชุดยาชุดหยังหั้นแหละ แต่ข่อยพู้นแหละ ถ้าพ่อน้องพลอยใสมาข่อยเนาะ แต่งซื้อเทียน ชุดพรรษงพรรษา ชุดผ้าไตรเนาะ แม่นบ่ เขาเอิ้นชุดผ้าไตรบ่ ชุดอาบน้ำฝนแหละ บ้านเฮาเอิ้นเนาะ ก็ยุกยาไปถวายเพิ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มันบ่มีผ้า บ่มีคนเข้าไปซื้อนะ ส่วนขนมข้าวต้มก็ซื้อเอาชาวบ้านเขาแหละเนาะ ไป เพราะว่าลายยาห่างพี่น้องเอ้ย พาลงไปทางวัดพู้นแหละ พาเบิ่งลงไปทางวัดพู้นแหละ อย่าให้ฝนมันสะเมืองแน่น้อยหนึ่ง เนี่ยพอใช้เพิ่นย่างเนาะ อุ้มคือสิบ่ไหว หลายสิ่งหลายอย่าง ติบข้าว อันของใส่บาตรหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อฮอดวัดก็บ่ได้ใกล้และไกลเติบเนาะ มาเด้อพี่น้อง เอาบุญนำกันเด้อเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศ โอ้ สุ่มเย็นขนาดเลย ลงยังลูก เสื้อสิเปื้อน ไปพี่น้อง ไป ไปใส่บาตรนำกันพี่น้องเอ้ย ฝนริน ทันได้เปิดห้องประตู แต่ละคนก็ใส่น้อย ตอนนี้ก็ย่างไปแล้วเนาะพี่น้อง ฝนก็ยังรินอยู่ ย่างพอใช้ พี่ พี่ ย่างไปทางท่อแอร์พี่ลูก จะหน่อยล้มได้หา ล้มบ่ได้ฮอดวัดได้หา เบิ่งทาง แฉะขี้งัวเต็ม คนน้อยย่าง ย่างลูกย่าง นี่ไว้ผมพ้น บ่แห้งค่ะ ย่างไว้ไว้ เพื่อนเบิดเพื่อน หมู่น้อง เบิ่งในลูกขี้ตมค่ะ ย่างย่างย่าง สิตกน้ำแล้วนะมาแต่แหนม น้ำขี้ตมน่ะหัวหลดห้าง มาฮอดวัดง่ายดอก ย่าง ไปลูกไปย่างย่างย่างเล่นทันใหญ่โอบ่เอิ้นใหญ่โอไว้
โอ้
ท่าแน่ซะ ท่าแน่เอาไว้ เออล้มเด้อ ภาพสั่นก็ต้องขอโทษเอ้า ใส่เอาดีๆลูก ใส่เอาก่อนเออ ล้มได้ล้มได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปจับลูกมันเบื่อ เหยียบขี้งัวเด้อนี่ขี้งัว สิฮอดวัดแล้วพี่น้อง ขี่ใส่สถิงัวก็ได้ เมื่อยบ่ <laughs> เมื่อยแห้งบ่ ไก่เติบได้นี่ จากเพื่อนมา
เจ๊ปักเกอร์ ไปไหม ไปแม่ ไปแม่ มาดูอย่าง เออ
ไว้อย่าเก็บอย่าเก็บ
เฮ้ยอันนี้
งัว
ร้านไทยวะ
<laughs> เงินกับเจ้าหั่นแหละ
เฮ้ย
เป็นอย่าง
ไป
เป็นอย่าง
ไปก่อน มา
ใครแต่มันลงบ่แหงตอนนี้เนาะ
เจ้ามาแม่
เอิ้นมา ไปลูกปะ
เจ้าชี้ให้
ไปย่างย่างย่าง
เพื่อนไทยอันนี้
เหยียบขี้ได้เด้ <laughs> เหยียบขี้งูอ่ะไปย่าง ย่างลูก จักไผย่างโลดย่างโลดไว้ ระวังระวัง ระวังอย่างดีๆระวังเหยียบขี้ ฮะดิ ไว้ เพิ่นตำ ลั่นคล้องเลย เห็ดยังอะนะ อีหล่าสิไปใส่อีหล่าสิไปใส่ บักเกอร์กับพ่อบักเกอร์ ภาพสั่นก็ต้องขอโทษด้วยพี่น้องย่างดีๆลูกใส่เอาตองแม่ ดึงขึ้นในส่งค่ะ ส่วนใหญ่มาวัดบ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ดนๆแล้วเนาะพี่น้อง เช็ดรถเกอร์ เจอเพื่อนมรสุมมาแล้วเกอร์ ล่มได้ล่มได้ ล่มนะเปื้อนคักๆเราได้ค่ะ โอ้รถใหญ่มาแหละ ฮอดวัดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปลูกไปย่างเข้าไป ไปไว้ ย่าง โอ้ยรถที่โคมแล้วนี่ โอ้ แล่นดีเด้อ เดี๋ยวพี่น้อง วัดบ้านเฮาก็หอพระได้เนี่ยนะ บองเสียมซีบองหยังนั่นแหละ เพื่อนครัวสิอยู่ทางนั้นหันน่ะเป็นกุฏิ นี่เอิ้นหอแจก เสเส พลอยพลอยอย่าพาเอาท่าแม่เนี่ย
สิต่อยอดไปทาง
ตอนนี้เขาก็มาฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้องคนก็เริ่มมาแล้วเนาะ
ลงโอโปแน่แล้วก็เสียค่าน้ำค่าไฟ เพราะว่าทั้งวัดว่าเฮานี่ก็ค่าไฟก็แล่นขึ้นตกไป 2-3 แสน
ตอนนี้เขาก็ไปต่อยอดมาแล้วเนาะพี่น้องค่าน้ำค่าไฟวัดนั่นแหละ
แม่วันนา 10,000 กีบเอาสาธุสาธุแม่ใหญ่เนาะเพิ่นได้มาใหญ่ดีเนาะสาธุ 10,000 กีบเป็นลงโพมใส่ลูกหลานเด้อแม่ใหญ่เด้อ
นี่คนก็เริ่มมาแล้วทยอยทยอยมากันแล้วเนาะ
นางแพ้ว10,000 กีบ พอออกท่านเนาะ10,000 กีบเนาะเอาสาธุสาธุเอา พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ตาติยามปิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตัง ปานังสรณังคัจฉา มิตาติยามปิสังฆังอายุวัฒนัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิเอาใส่บาตรเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทู ปุริสาธรรมสารถีสัทธาเทวะ
ได้เวลาใส่บาตรแล้วเนาะพี่น้อง
ภะคะวาติสาวกาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
ไปเลยเจ้าแท้ <laughs>
นิโก
พอติบเข่าวะ
ปัจจตังเวทิตาโพ
อย่าไปได้ลูกเจ้าหน่อยจากไปลูก
วิญโญ หิเต
เจ้าหน่อยจากไปกับแม่
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ใส่บาตร
เพราะว่าบ้านออกตนญาติโยมบ่ได้สนับสนุน
ตอนนี้เขาก็ใส่บาตรออกมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องตอนใส่บ่ได้นะเบิ่งพย่างไปใส่พร้อมเด้
นี่แหละช่วยเหลือเจือจนกันเวลา
คนก็ประมาณนี้แหละ
วัดนะครับ อาศัยออกตนญาติโยมทั้งชาวบ้าน
ลายอยู่มื้อนี้เนาะ
เพราะว่าได้
ขนาดยังดำไห้ดำนาบ่ทันได้แล้วได้บางคนก็ได้
บ้านเฮาอาศัยกินข้าวนำออกตนญาติโยม
มันบ่เป็นรถพอไปใช้ลูกบ่เป็นรถพอไปใช้ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง ย่างไว้ลูก ย่างไว้ย่างไว้ เอาเด้ล่มเลยเห็นแล้ว <laughs> ไปลูกป่ะดึงขาส่งลงดึงขาส่งลง ดึงขาส่งลง บ่อุ้มได้ย่างเองได้ลูกเด็กพี่เจก็ยังย่างไว้